เมื่อชายวัยเบญจเพสกำลังจะมีอาถรรพ์หากไม่ผูกคู่ดวงชะตาอาจมีอันเป็นไป นี่ไม่ใช่หนังผี มันคือหนังรักชัดๆ กับเรื่องนี้เลยครับ ดับแสงรวีนั่นเองครับ แล้ววันนี้ครับก็ได้รับสิทธิพิเศษครับสำหรับบัตร MPASS รายปี กับการดูหนังเรื่องนี้รอบสื่อก่อนใครครับผมที่เมเจอร์รัชโยธินนั่นเองครับ นอกจากจะได้ดูหนังแล้วยังได้ตัวน้ำฟรีป๊อปคอร์นฟรีอีกด้วย และอีกอย่างหนึ่งที่พิเศษมากๆกับ Movie Bucket วิแกเขาแถมมาให้ด้วยน่ารักมากๆเลย อยากมีโมเมนต์สุด exclusive แบบนี้ครับ สมัครเลยครับผมกับบัตร MPASS รายปีครับ ดูหนังใหม่ทุกเรื่องก่อนใครแบบไม่จำกัดครับ อยากจะบอกครับว่าตัวดับแสงรวีครับเป็นตัวหนังที่ดัดแปลงมาจากนิยายทำให้ตัวหนังต้องตัดทอนรายละเอียดออกไปค่อนข้างเยอะนั่นเองครับผม แต่ว่าถ้าส่วนตัวที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรแฟนคลับของตัวคุณซีหรือว่านุนิวเองนะครับผมกรี๊ดแน่นอน เพราะว่าเขามีฉากแบบ การแสดงคือนุนิวซีเลยอะคือแบบใช่เลยอะคือแบบกรี๊ดอะถ้าใครชอบคือกรี๊ดแน่นอนครับผม อันนั้นคือส่วนของตัวนักแสดงนะ แต่ว่าส่วนตัวบทหนังเองคือเรารู้สึกว่า มันอ่อนอะมันอ่อนมากเลยคือแบบ มันไม่โฟกัสสักทางคือมันไม่สุดอะอย่างยิ่งช่วงตอนท้ายที่ช่วงคลายปมเรื่องของผีที่เห็นในหนังอะคือแบบเหมือนมันตัดฉับไวมากคือแบบเรางงว่าเฮ้ยมาจากไหนวะแล้วทำไมแบบให้อภัยง่ายจังคือแบบหนังมันง่ายไปอะคือแบบ เออให้มันแบบดูแบบอย่างน้อยก็เอาตัวนักแสดงเข้ามาแบบอย่างคุณทับทิมนี่คือแบบให้เขาแสดงศักยภาพออกมาเยอะกว่านี้หน่อยเนาะน้อยมากคือแบบ ฉากตุ้งแช่ก็มีนิดนึง2-3ฉากแล้วก็ตัดมาช่วงท้ายเลยคือแบบแล้วก็ตัดมาสั้นๆด้วยนะคือแบบน้อยอะก็แบบ เออหนังมันหนังผีไม่ใช่เหรอทำไมเขาไปโฟกัสที่ตัวละครหลัก นะครับทำให้ตัวฉากผีคือน้อยแทบคือหนังแทบไม่ต้องใส่ผีมาเลยก็นะเอาจริงๆอันนี้ก็พูดจริงๆเพราะว่าหนังไม่ได้โฟกัสเรื่องผีเลยนะครับผมแต่ว่าถ้าส่วนตัวก็คือหนังเรื่องนี้ให้ fan service กับตัวนักแสดงมากๆเลยถ้าใครเป็นติ่งอยู่คือแบบต้องกรี๊ดหือฉากแต่ฉากเหมือนเขาเล่นน่ารักแบบเป็นคู่รักที่เล่นน่ารักมากๆเลยครับส่วนตัวถ้าใครชอบดูนักแสดงเรื่องนี้ก็แนะนำให้ไปดูครับแต่ถ้าพูดถึงตัวบทหนังเองคือยังอ่อนอ่อนมากๆเลยครับผมแต่สนใจก็ลองไปดูครับวันที่ 20 นะครับผมเข้าฉายในโรงภาพยนตร์เฉพาะเมเจอร์เท่านั้นนะครับไปหาดูกันนะ